ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่พักนะครับ
ที่ไหนครับ
Goo Glamper
ยูฮู สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นโซน reception เหรอ วิวสวยมาก วิวสวยมาก
บ๊ายบาย
<laughs>
คุณไม่ได้ถ่ายทางเลยอะ
นี่ตรงนี้เป็นบริเวณที่พักเรามีพรีเซนเตอร์หนึ่งคนนั่งดูอยู่ วิวดีมาก แดดแรงมากตอนนี้ Welcome drink Welcome drink เป็นอะไร Welcome drink อร่อย น้ำผึ้งมะนาวโซดาประมาณนี้ไหม น่าจะใช่ เอาพี่เมย่านอนอยู่ค่ะ พี่เมย่านอนรีวิวให้อยู่ <laughs> อุ๊ยแต่ในนี้เย็นน่ะ เนอะ อากาศถึงแม้แดดจะแรง ตรงนี้ อุ๊ย ตรงนี้เหมือนจะแบบมีเตาผิงเหรอ แคมปิ้ง แคมปิ้ง มีแปลงผักออร์แกนิกด้วย แล้วตรงนี้แบบว่า แอบเซอร์ไพรส์นิดหนึ่ง มันก็คือห้องน้ำ เข้าห้องน้ำคือ วิวแบบ open สุดๆเลย คือยังไง คือยังไงตอนนี้ ถ่าย เข้าไปชมวิวไปได้บรรยากาศ วิวดี ตอนนี้เมย่าทวินสตาร์กำลังถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวรอคิวก่อนนะ BB Channel อ่ะ รอคิวก่อนนะ ตอนนี้เราลองไปดูห้องกันดีกว่า วิวหน้าห้อง สวยมากเลย วิวสวย ที่นี่เขามีที่พักแค่2ห้องเท่านั้น พัก2ห้องกับเพื่อน ค่อนข้างปลอดภัยเรื่องโควิดมาก เพราะว่า มากันแค่2ครอบครัว อ๋อ
เวลาปิดก็
โอเค อ๋อ โอเค ต้องแบบแรงมาก โอเค เข้ามาดูห้องพักก่อน ตรงนี้ เวลาเปิดปิดเครื่องปั่นไฟ 7โมงถึง11โมงและ 16 นาฬิกาถึง 23 นี่จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่อยู่ในนี้ ชึ้ง อารมณ์แบบรถบ้านแหละเนาะ อันนี้เตียงนอน ที่นอนของเด็กๆ กับที่นอนของผู้ใหญ่ ประมาณนี้เลย มีแค่นี้เลย มีทีวี มีชั้นวางของ โอเค ไป เราออกไปกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้เมื่อกี้เกือบลืมไป มีไมโครเวฟด้วย ทุกคนมันมีไมโครเวฟ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตู้เย็นนะ ใช่ไหม ไหนขอดูซิ
อันนี้รถเราใช่ไหม
ใช่ ผู้กินเอามือออกเดี๋ยวเจ็บ
อันนั้นตู้เย็นใช่ไหม
นี่ โอ้ มีเสบียงให้เราด้วย อันนี้คือวิธีการหุงข้าวนะ ถ้าเกิดว่าพวกยูทำไม่ดีวันนี้เราจะไม่ได้กินข้าวนะ
เวลาโดนไฟแรงๆอย่างเงี้ยครับ รู้สึกมันเหมือนมีน้ำอุ้มมาเยอะ ครับ ครับ
เป็นกระบอกไม้ไผ่พิเศษ
ใช่ครับ
แบบเป็นพันธุ์ที่มันสำหรับไปหุงข้าวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่และเนี่ยก็คือเป็นใบตองครับพี่เป็นใบตองที่แบบ มันจะอยู่ติดกับไอ้พวก ริมลำธารนะครับ
นี่ใบตองเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะม้วนวางได้เลยครับ
โอเค
ที่สุด
ให้เล็กที่สุด
เล็กพอแล้วเหรอ
เอาอีกนิดนึงครับ
เล็กอีกนิดนึงพุ่มเดี๋ยวมันใส่กระบอกไม่ได้ ผู้กิจทำอะไรอยู่ครับ
ดูเขาทำอยู่
เออเขาทำอยู่แล้วก็ใส่ลงไปเลย
<laughs>
ก็ใส่ลงไป
วันนี้เราจะได้กินดีไหมครับ วันนี้เราจะได้กินข้าวไหมครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วชาดาม
อย่าบังหน้าตัวเองอย่าบังหน้าตัวเอง เฮ้ยไม่ดึงออกมานะ <laughs> เขาอุตส่าห์ยัดเข้าไปนะ
มาเดี๋ยว โอเคโชว์หน่อย1 2 3
น้องจะเอาเป็นทำเป็นอาวุธละ เอาขั้นตอนสุดท้าย มา
ท้ายสุดครับ
ใส่ข้าว
เราก็ใส่ข้าว
ไม่ยากใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆน้อยๆลูกค่อยๆ
ทีละคนครับค่อยๆระวังหกนะอย่าให้หก
อย่าให้หก
ภูมิเอากระบอกเตี้ยลงมาอีกหน่อย
พอใส่ไปคาๆก็เขาเขย่าทีนึง
เทแล้วก็ต้มตั้ง อย่างเงี้ย เข้าใจไหม
ไปดูเตาสิ ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เรากินมาดูเตากัน เดี๋ยวเขากลับมาก่อ
โอ้นี่
กินไปก่อไฟไหม
น้องกิตต้องไปก่อไฟสิ
น้องกินเป็นคนก่อไฟเหรอเนี่ย
เร็วไปช่วยเลย
เอาใส่ฟืน
ก่อไฟดีกว่าเดี๋ยวก่อเรื่อง
เฮ้ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไหนมาใส่ไหมแล้ว
เอาใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่
โอ้โหโอ้โห ตายละตายละโอ้โหนี่กินข้าวได้เพราะว่าภูกิจก่อฟืนเลยนะเนี่ย
โชว์นิ้วหน่อยให้มีดูหน่อยเป็นไง
ไปที่แล้ว
ฝั่งข้าววันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
เหลืออีกบอกหนึ่ง พ่อมันจะสั้นอยู่
เราใส่เอฟเฟกต์ด้วยโอเคโอเคโอ้โหควันมาทางนี้เลยอะ <laughs> อันนี้รอกี่นาทีนะคะ
ขออีกอันหนึ่งด้วยครับ ขออันหนึ่งด้วยครับ
รอประมาณ40นาทีเหรอโอเค โอ้ ตอนนี้ข้าวเรากำลังหุงอยู่
อยู่ไหนอะครับ
โหนี่คือเมนูอะไรครับ
ลาบ
ลาบ
ลาบกับไส้อั่ว
กับไส้อั่วโอ้
ลาบบนดอยครับลาบอาคา
ไม่แล
ลาบบนดอยวัน้นี้กินข้าวบนดอยแล้วกินลาบบน
ว
ลาบอาคา
ดอยลาบอาคากับ ไส้อั่วแล้วก็มีข้าวบนดอยที่เราทำเมื่อกี้แล้วตอนนี้ข้าวก็สุกแล้ว
อ้าวเมื่อกี้มันไหม้ไปเลยนะครับ
อ่ะดึงดึงดึงโอ้โห
เอาออกมา
สวยงาม
หุยหุงข้าวตั้งแต่ยังไม่มืดจะมืดเลย
ทีนี้ กินได้ไหม
ขอชิมหน่อยครับ
ดูหน้าตาแบบ
สุกไหมสุกไหม
เฮ้ยเป็นแบบนี้เลยเหมือนข้าวเหนียวเลยอ่ะ
เอาน้องใจเย็นๆน้องใจเย็น เฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ นี่พี่เขาเอาจานมาแล้ว
เอาจารย์มาครับจานมาแล้ว
อาจจะลองชิมหน่อย
นี่ครับ
เดี๋ยวเอาไปชิมบนโต๊ะ
ไปชิมที่โต๊ะเลยครับของใคร
เป่าเยอะๆนะ อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมหมึกกรอบ
เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างร้อนไหมลูก
ร้อน
อร่อยไหมครับมันเป็นยังไงหอม
อร่อยหอม
มันหอมยังไงหอมใบตอง
ด้วยใบเตย
ขอชิมหน่อยสิโอ้เอาหอมใบตองใช่ไหม
อร่อยกว่าข้าวปกติอ่ะ
ไหนพี่เมย่าชิมโอ้พี่เมย่ากินเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลย
ข้าวเนี่ยอร่อยมาก
อร่อยมากโอเคโอเคไหนอร่อยมากไง
มาก
อร่อยไหมอร่อยไหม
ก็ดูละแม่อร่อยมาก
เป็นยังไงเป็นไง บรรยายหน่อยบรรยายหน่อย
อร่อย
โอ้โหโอเคโอเคโอเคพี่ฮันเตอร์เป็นไงฮันเตอร์เป็นไงโอ้เยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
นี่
โอ
เต็มเลยนะ
้ งอบเป็นไง โอเค อร่อยทุกคนเลยสม
ของข้าวเป็นผมปกติ
เออไส้อั่วก็เสร็จแล้ว ดีงามอ่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราลองไปชิม เดี๋ยวเราลองไปชิม เด็กๆดู enjoy eating มากเลยวันนี้ อันนี้เป็นอาหารเย็นของเราวันนี้ อาหาร ดินเนอร์ของเรา
อร่อยไหมครับข้าว
ท้ายด้วยของหวานแตงโมค่ะ น้องอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยมาก ให้กี่คะแนน
ให้10 เต็ม 9เพราะหมูมันเหนียวนิดนึง
10 เต็ม 9แปลว่า
9 เต็ม 10เพราะว่าหมูมันเหนียวไปนิดนึง
อ้าว แล้วภูมิล่ะเป็นไง อร่อยไหม
10 เต็ม 10ครับอร่อยมาก
โอ้โห แม่ครัวประทับใจ หมอกหนามาก เมื่อคืนฝนตกด้วย มีเด็กตื่นแล้ว2คน
Morning
ไป
Hunter. You're not doing that.
เยอะนี่ นี่ฮันเตอร์อาบน้ำแล้วด้วยเหรอเนี่ย
ขอหมวกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ภูเก็ตน้ำส้มคั้นเองอร่อยไหม พี่เขาทำอะไรให้กินอ่ะ
ไข่ต้ม
เฮ้ยข้าวต้มไม่ใช่ไข่ต้ม เป็นไงบ้างฮันเตอร์ร้อนใช่ไหมเป่าก่อนลูก ภูมิเป็นไงบ้าง อร่อยดีเหรอ
เช้านี้เราติดฝนนานไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะหาอะไรกินนะครับตามชมได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครัวไอดาดอย
ไอ้นะ ครัวอาคาดอยช้าง
ครัวอาคา ตอนนี้เราอยู่กันที่
ครัว
ครัวอาคาดอยช้าง
ดอยช้าง
ดอย
ดอยช้างครับ
ช้างไอ้แปนๆอ่ะ
ไหนไหนมันมีขอดูโลโก้เขาหน่อยมันมีขออ่านหน่อยดีกว่า อาหารมาแล้ว อันนี้ส่วนหนึ่งมีน้ำพริกด้วย เดี๋ยวนะ ไม่ทันอินเสิร์ตไข่เจียวครับท่านผู้ชม อยู่ในจานเด็กๆค่ะ
ผักรอช่อ
ผักรอช่อออกเมื่อกี้กำลังอ่านอยู่เลยว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวคล้ายมิ้นท์
ลองชิมดูค่ะ
เราต้องชิม อันนี้ อร่อยดีนะ ใครแฮงอยู่ช่วยได้ เด็กๆรู้ไหมเราจะไปที่ไหนกันต่อ
Zipline
No
สเก็ตบอร์ด
No
อ๋อไปขี่ paddle board
ไปกินกาแฟ กันต่อจ้า เดี๋ยวตามไปดูกันต่อนะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาร้านอบอนโซคอฟฟี
ไป่เลยเชิญ
เข้าไปกัน
ลื่นโชว์หน่อยไม่อยากเห็น
<laughs> เออ แต่ถ้าลื่นตรงนี้นี่อาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะ สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่แมว <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ นี่เป็นเมนู signature ที่เขาแนะนำว่า เวลากินเราต้องกินคู่กันกับนมด้วย ต้องให้นมไหลเข้าไปด้วย อันนี้เป็นโกโก้ ได้เลย อันนี้อะไร อันนี้ใครสั่งอะไรไปนะ เป็น cold brew เหรอ ลูกป๊าป๊าสั่งหวานเชีย น้ำส้ม อันนี้น้ำอะไรอ่ะจิ้มอ่ะ ค่ะ โอ้โห อร่อยกดไลค์อีกแล้ว ภูมิยังไม่ทัน insert เลยอันนั้นอ่ะ <laughs> ไม่ทันอีกแล้ว อ่ะไหนชิม อันนี้คืออะไร
อร่อยมากนมอัญชัน
นมอัญชัน
เมย่าแบบโดนเบรด
ขนมหวาน เค้กบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ชีสเค้กเหรอ กั
ใช่
บทาร์ตช็อกโกแลต แล้วก็มีชาไทย อากาศเย็นเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยเนาะ ตรงนี้เป็นที่กางเต็นท์ด้วยนะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จุดชมวิวนะครับ
ชมวิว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 ดูวิวสิทุกคน
นี่นะครับ ไกลมากจาก
สวยไหมสวยไหม
ตรงนี้ไปประเทศกรุงเทพ
เมื่อกี้ยังครึ้มอยู่เลยตอนนี้แดดเปรี้ยง อ้าว จะขี่ไปไหน
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่พักของพนักงานนะครับ อันนี้เขาก็จะมาทำเป็นธีมชนเผ่านะครับ
เขาอยู่กันจริงๆเลย
เขาเรียน
แคมปิ้ง
เขาอยู่กันจริงๆด้วย แล้วเขาก็เหมือนเลียนแบบสไตล์หมู่บ้านของชนเผ่า
ใช่
ตั้งแต่สมัยก่อน เห็นไหมเห็นไหมดูหลังคาเขาจะเป็นทรงเตี้ยๆใช่ไหม เขาบอกว่าไว้อะไรนะกันฝน
กันฝนกันลม
วันนี้เมนูหมูกระทะกับซี่โครง
อ๋อทางนั้นก็ตั้งหมูกระทะเลยก็ได้ครับหนึ่งชุด
อู้นี่ซี่โครงหมูพริกไทยดำ
เพราะดูอันนี้น่าจะกินมันก็ไม่ค่อยได้หรอกเด็กๆอ่ะ
อู้อันนี้น่าจะได้อยู่นะเด็กๆอ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ร่วงเลยก็
ทริปนอนรถบ้านที่ Goo Glamper จังหวัดเชียงราย ก็จบเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบความสนุกสนาน เฮฮา ท่องเที่ยวแนวครอบครัว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา BB Channel ด้วยนะครับ และ EP หน้า BB Travel จะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ